สวัสดีครับ เราจะมารีวิวในส่วนของ Vyvo Watch Lite Edition ซึ่งเป็นสมาร์ทวอทช์รุ่นล่าสุดของบริษัท Vyvo กันนะครับ ดูทันสมัยสวยงามนะครับ และเมื่อเราแกะกล่องออกมา เราก็จะพบกับตัว Watch Lite ที่อยู่ภายในนะครับ โอเคครับ นี่คือภายในกล่องนะครับ ตัวสมาร์ทวอทช์จะมีสติกเกอร์แปะที่หน้าจออยู่ ซึ่งเราก็สามารถลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกได้เลยนะฮะ ทีนี้นะครับภายในกล่องเนี่ย นอกจากจะมีในส่วนของตัว Watch Lite แล้วเนี่ยนะครับ เมื่อคุณเปิดกล่องนะครับ ข้างใต้กล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือนะที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จของตัว Watch Lite อยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของ Vyvo Watch Lite Edition นะครับ และนี่ก็จะเป็นตัวสายชาร์จ ซึ่งสายชาร์จนี้เราสามารถเสียบกับ หม้อแปลงของตัวโทรศัพท์มือถือหรือในส่วนของคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับ โดยการชาร์จนั้นก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ก็คือนะครับเพียงแต่แตะนะครับตัวชาร์จนะครับไว้กับ ใต้เครื่อง Watch Lite แบบนี้ เสร็จแล้วก็เสียบไปที่หม้อแปลงชาร์จของอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างอันนี้นะครับ ก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลย แล้วเราก็ไปเสียบกับแท่นชาร์จ ใช้เวลาชาร์จนะครับ โดยเวลานะครับประมาณ สอง ชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ก็จะสามารถชาร์จเต็ม แล้วคุณสามารถใช้ได้ยาวนานต่อเนื่องถึง สิบ วันเลยนะฮะ โอเคครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของตัว Watch Lite Edition กันนะครับ Watch Lite Edition เนี่ยก็ได้รับการดีไซน์ด้วยดีไซน์ที่เรียบหรูดูทันสมัยนะครับ บางเฉียบเพียงแค่ เจ็ด มิลลิเมตร นี่คือด้านหน้านะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ ตัว Watch Lite Edition ใช้เทคโนโลยี ไอ พี หกแปด นะครับ ทำให้สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้สูงสุดเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับ คุณชาร์จโดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเนี่ย แต่สามารถใช้ได้ยาวนานต่อเนื่องถึง สิบ วันเลยทีเดียว ตัว Watch Lite Edition เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสายได้นะครับ มันก็จะมีสายในส่วนของ Milanese Mesh นะครับ เป็นสายสแตนเลส จะมีอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ก็คือสีเงิน สีทอง แล้วก็สีดำ หรือคุณจะเลือกเป็น Woven นะครับ ซึ่งเป็นสายผ้า ก็จะมีสีม่วง สีชมพู แล้วก็สีส้มนั่นเอง ในส่วนของ Watch Lite Edition นะครับ เมื่อคุณสวมใส่แล้วเนี่ยนะครับ คุณก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันสามารถเข้าได้กับทุกเพศทุกวัย แล้วก็เข้าได้ทุกไลฟ์สไตล์กับการแต่งตัวของคุณนะครับ และที่สำคัญในส่วนของ Watch Lite เนี่ยเรามาดูฟังก์ชันกันนะครับว่าในส่วนของ Watch Lite นั้นมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ปุ่มด้านข้างที่อยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับการเปิดปิดเครื่อง รวมถึงการส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ในกรณีที่เราเปิดเครื่องไว้แล้ว เมื่อเรากดทิ้งไว้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ เปิดเมนูในส่วนของ เอส โอ เอส นะครับ เป็นการขอความช่วยเหลือต่างๆ ถ้าเกิดว่าเรากดปิดเครื่องไปนะครับ การเปิดเครื่องก็ใช้ปุ่มเดิมครับ กดทิ้งไว้ประมาณ สาม วิเท่านั้นเอง เมื่อเรากดทิ้งไว้นะครับ ตัว Watch Lite นะครับ ก็จะเปิดเครื่องขึ้นมา และสำหรับหน้า จอหน้าแรกนี้นะครับ ถ้าโดยเราใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยหน้าจอมันก็จะถูกปิดเอาไว้ แต่ถ้าเราพลิกข้อมือขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ตัวหน้าจอก็จะเปิดโดยอัตโนมัติ และหน้าจอตรงนี้เราสามารถเลือกปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับ โดยกดทิ้งไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง สาม รูปแบบเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเราจะใช้แบบไหนเราก็เพียงแค่กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนหน้าจอให้เราโดยอัตโนมัติเลย ทีนี้นะครับเรามาดูฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายรวมถึงการเช็คสุขภาพว่างว่ามันมีเมนูอะไรบ้าง ในส่วนของการออกกำลังกายนั้นเราเพียงปัดมาครั้งหนึ่งครับก็จะมีโหมดการออกกำลังกายอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับ โดยเราสามารถเลือกรูปแบบตามที่เราใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายของเราได้เลยนะครับ เพราะจะมีการวัดผลที่แตกต่างกันไป ส่วนเมื่อเราปัดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเมนูในการตั้งค่านะครับในเรื่องของข้อความนะครับ การตั้งค่าการแจ้งเตือนปฏิทินต่างๆนะครับ การทำให้เป็นนาฬิกาจับเวลารวมถึงการ setting นะครับ ตั้งค่าในรายละเอียดต่างๆ มากขึ้น ก็สามารถไปเซตดูได้ เมื่อเราปัดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเมนูในการเช็คสุขภาพ ซึ่งมีอยู่หลายโหมดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจอัตราการเต้นหัวใจนะครับ เอส พี โอ ทู ก็คือการวัดค่าออกซิเจนในกระแสเลือด การวัดค่าระดับพลังงานนะครับ บี อาร์ ก็คืออัตราการหายใจ Mood ก็คืออารมณ์นะครับ บี พี ก็คือ Blood Pressure ก็คือการวัดความดัน และเมนูสุดท้ายนะครับ Atrial Fibrillation ก็คือการวัดอัตราการเต้นหัวใจสั่นพลิ้วนั่นเอง เมื่อเราวัดผลตรงนี้มันก็จะรายงานผลมาที่หน้าจอ Smart Watch ของเราได้เลย หรือเราสามารถไปเช็คการรายงานผลเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันในมือถือของเราก็ได้ นี่ก็คือฟีเจอร์แรกนะครับ การออกกำลังกาย การตั้งค่าต่างๆ รวมถึงการเช็คสุขภาพ และในส่วนของ Smart Watch ของเรานะครับ เมื่อเรานะครับปัดขึ้นปัดลงเนี่ย มันก็จะสามารถดูผลรายงานสุขภาพหรือผลอื่นๆได้มากขึ้นนะครับ เมื่อเราปัดลงเนี่ย ก็จะเป็นการแจ้งค่า เอ คิว ไอ นะครับ ก็คือในส่วนของค่า อากาศในปัจจุบันนะครับ ค่า เอ คิว ไอ เนี่ย เมื่อเราปัดซ้ายปัดขวาเนี่ย เราก็จะสามารถดูรายละเอียดมันมากขึ้นนะครับ รวมถึงเขาก็จะให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพในคุณภาพอากาศที่ต่างกันด้วยนะฮะ เมื่อเราปัดลงมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเมนูของ Lifestyle Index นะครับ ว่าแต่ละวันนั้นเรามีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการดูแลสุขภาพเป็นยังไงบ้าง การออกกำลังกายเป็นยังไงบ้าง รวมถึง mood อารมณ์เราเป็นแบบไหนบ้าง ยิ่งเรามี Lifestyle Index ที่มากนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้รับโทเค็นที่มากขึ้น ซึ่งในส่วนของตัว Watch Lite ของเราเนี่ย ก็จะรายงานผลโทเค็นที่เราได้รับนะครับ เป็นเหมือนรางวัลที่ให้สำหรับคนที่สวมใส่ตัว Watch Lite ของเรานะครับ เพียงแค่สวมใส่วันหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่า สาม ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้รับโทเค็นในแต่ละวัน ซึ่งเราสามารถมาเช็คได้ครับว่าแต่ละวันเนี่ยเราได้รับโทเค็นเท่าไหร่ ก็สามารถมาดูรายละเอียดได้ โดยหน้านี้นะครับก็จะเป็นรวมโทเค็นที่เราได้รับรวมทั้งหมดว่าสุทธิแล้วเนี่ยตอนนี้เราได้รับเท่าไหร่ รวมถึงในส่วนของ การปัดลงตรงนี้นะครับ นอกจากเราจะดูไลฟ์สไตล์ดูโทเค็นแล้วเนี่ยเรายังสามารถดูการก้าวเดินของเราในแต่ละวันว่าเราก้าวเดินเท่าไหร่ มีการยืนในช่วงเวลาไหนบ้าง รวมถึงอัตราการเผาผลาญระดับพลังงานของเรานะครับ มีการเผาผลาญแคลอรี่เท่าไหร่บ้าง ก็จะรายงานตรงหน้าจอให้กับเราได้หมดเลย ดังนั้นตัว Watch Lite เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถนะครับเช็คสุขภาพหรือรายงานผลสุขภาพของเราได้ครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมประจำวันการออกกำลังกายของเรารวมถึงนะครับการเช็คสุขภาพต่างๆ โดยคุณสามารถไปเช็คสุขภาพหรือดูการรายงานผลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยผ่านตัวแอปพลิเคชัน Vyvo Smart ได้เลยนะครับ โอเคครับ ในลำดับต่อไปเนี่ยเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อตัว Watch Lite Edition กับสมาร์ทโฟนของเรานะครับโดยการที่เราติดตั้ง Vyvo Smart App ไปในมือถือของเรา เราก็สามารถเชื่อมต่อ Watch Lite Edition กับสมาร์ทโฟนของเราได้เลย โดยไปที่เมนูอุปกรณ์นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกตัวนาฬิกา เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือคุณเมื่อคุณเปิดสัญญาณบลูทูธเอาไว้เนี่ย มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ให้คุณเลือกในส่วนของ Watch Lite Edition มันก็จะทำการเชื่อมต่อกับสมาร์ทวอทช์ของคุณโดยอัตโนมัติ และเมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในเมนูของอุปกรณ์นั้นนะครับคุณก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามีเมนูการตั้งค่าเยอะแยะมากมายเลยให้คุณเลือกใช้นะครับ โดยในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ คุณสามารถ เข้าไปตั้งค่านะครับในส่วนต่างๆ ทั้งเมนูการแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งก็สามารถไปเซตในเรื่องของปฏิทินต่างๆได้ เมนูในส่วนของการเตือนการนั่งนานในกรณีที่คุณนั่งนานเกินไปนะครับคุณก็สามารถเปิดการตั้งค่าการแจ้งเตือนได้นะครับ โดยที่มันจะสั่นเตือนที่สมาร์ทวอทช์ของคุณนะครับ เมื่อเปิดการตั้งค่าแล้วเนี่ย คุณก็เพียงแต่กดนะครับในส่วนของบันทึกนะครับ มันก็จะบันทึกข้อมูลเอาไว้ และในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ในเรื่องของการแจ้งเตือนอัจฉริยะ จำพวกข้อความ เอส เอ็ม เอส ตลอดจนถึงแอปพลิเคชันต่างๆ ที่คุณต้องการให้มันแจ้งเตือนนะครับ คุณก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้ ในส่วนของเมนูต่อไปนะครับ ที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็คือในส่วนของ Guardian Guardian เนี่ยถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่จะช่วยเตือนหรือดูแลสุขภาพของเราได้ดีมากขึ้น โดยคุณสามารถไปตั้งค่าในส่วนของอัตราการเต้นของหัวใจหรือชีพจรของคุณได้นะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อยู่ในเรทที่เราตั้งค่าไว้ก็จะมีการสั่นเตือน รวมถึงอัตราการหายใจนะครับ ความดันโลหิต ออกซิเจนในกระแสเลือดนะครับ แล้วคุณก็สามารถตั้งการแจ้งเตือนในส่วนของภาวะหัวใจสั่นพลิ้วนะครับ รวมถึง Fall Detect นะครับ ก็คือการตรวจจับการล้มนั่นเอง ก็สามารถไปตั้งค่าต่างๆได้ โดยการตั้งค่านั้นคุณสามารถตั้งค่าว่าคุณจะให้แจ้งเตือนเฉพาะตัวคุณเองนะครับ สามารถตั้งค่าแจ้งเตือนไปยัง WeCare ที่คุณได้ ให้ follower ก็คือคนที่ติดตามนะครับ รายงานผลสุขภาพของคุณได้รับทราบ หรือสามารถแจ้งเตือนไปยัง เอส โอ เอส นะครับ คุณก็สามารถไปตั้งค่าตรงนั้นได้เลย ในส่วนต่อมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของ ฟีเจอร์อื่นๆนะครับที่เราสามารถตั้งค่าได้นะครับในส่วนของตัว Smart Watch ของเราสามารถตั้งเป็นตัวถ่ายภาพได้ด้วยนะครับโดยที่เรานะครับสามารถเชื่อมต่อกับ Smart Watch ของเราโดย Smart Watch ของเราเนี่ยก็จะมีปุ่มถ่ายภาพขึ้นมาเลยใช่ไหมครับเมื่อเรากดตรงนี้ มันก็จะถ่ายภาพนะครับที่อยู่ในตัวสมาร์ทโฟนของเราทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะถ่ายภาพไปโดยอัตโนมัติเลย โอเคทีนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของฟีเจอร์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดชีพจรนะครับ วัดในส่วนของ สุขภาพต่างๆเราก็สามารถไปตั้งค่าได้ก็สามารถไปทดลองเล่นดูกันได้ แต่ผมแนะนำนะสำหรับคนที่เพิ่งเชื่อมต่อครั้งแรกให้คุณกดปรับปรุงเฟิร์มแวร์นะครับเพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์รุ่นล่าสุดนะครับอย่างตอนนี้นะครับผมได้อัปเดตรุ่นล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะไม่ทำการอัปเดตให้ และในแอปพลิเคชันนะครับเมื่อเราสวมใส่ในส่วนของ Smart Watch แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถได้รับผลรายงานสุขภาพต่างๆที่เราสวมใส่ตัว Smart Watch ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับข้อมูลการยืนการเดินการนั่งต่างๆเราสามารถมาเช็คจากแอปพลิเคชันของเราได้รวมถึงการออกกำลังกายต่างๆนะครับก็สามารถมาเช็คจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันตัวอย่างของผมนะครับก็ การเช็คสุขภาพยกตัวอย่างนะครับการออกกำลังกายด้วยโยคะเห็นไหมครับก็จะมีอัตราการเต้นหัวของหัวใจหรือชีพจรเนี่ยรายงานผลให้เราดูได้เลย รวมถึงในส่วนของ การบอก ตลอดระยะเวลาที่เราออกกำลังกายนั้นนะครับมีอัตราการเต้นหัวใจอยู่ที่เรทไหนบ้างนะครับก็จะบอกรายงานผลให้กับเราหมดเลย รวมถึงนะครับผลสุขภาพอย่างเช่นการนอนหลับนะครับเมื่อเราสวมใส่ตัว Watch Lite ในตอนที่เรานอนเนี่ยก็จะรายงานผลสุขภาพการนอนของเราว่าเรานอนไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงมีการหลับลึกกี่นาทีหลับปกติกี่นาทีนะครับก็จะรายงานผลพร้อมกับให้คำแนะนำในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพการนอนให้กับเราด้วยเห็นไหมครับสุดยอดมากๆเลย รวมถึงตลอดระยะเวลาที่เราสวมใส่ตัว Watch Lite เนี่ยเขาก็จะรายงานผลทั้งในส่วนของค่าชีพจรของเรานะครับตลอดระยะเวลาที่เราใส่นะครับเกณฑ์ความเหนื่อยล้าตลอดจนถึงนะครับในส่วนของความดันโลหิต Atrial Fibrillation อัตราการหายใจตรวจสภาวะอารมณ์รวมถึง เมนูฟีเจอร์ล่าสุดนะครับก็คือศาสตร์ของเปลี่ยนเชื้อที่สามารถเช็คสุขภาพอวัยวะต่างๆในระบบร่างกายของเราว่ามีความผิดปกติหรือไม่ได้ด้วยก็สามารถไปทดลองเล่นดูกันได้นะฮะ